ปวดที่ข้อมือบริเวณนิ้วก้อยบ้างไหมครับ ถ้าเรารู้สึกเจ็บแป๊บขึ้นมาเนี่ยให้สงสัยว่าน่าจะเป็นปัญหาจากตัวข้อมือทางด้านนอกตรงนี้เลยครับ กดลงไปให้ลึกนิดนึงนะครับ บางคนเนี่ยกดแรงหน่อยเนี่ยนับ1ถึง20นะครับ หายใจเข้าลึกๆ เคยมีปัญหาปวดที่ข้อมือบริเวณนิ้วก้อยบ้างไหมครับ ฐานของนิ้วก้อยคือบริเวณนี้นะ แล้วบางครั้งนะ ถ้ามันเป็นมากๆ หรือว่ามันเกิดการบาดเจ็บมากๆเนี่ยนิ้วเราเนี่ยเป็นหงิกอย่างนี้เลยนะครับ เราจะมาดูวิธีการนวดแก้อาการปวดของคนที่มีอาการปวดข้อมือทางด้านนิ้วก้อยแบบนี้กันครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆ ออกมาสม่ำเสมอนะครับ พร้อมแล้วเข้าไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับ เคยมีปัญหาปวดที่บริเวณข้อมือบ้างไหมครับ โดยเฉพาะบริเวณฐานนิ้วก้อยนะครับ นิ้วก้อยคือตรงนี้เนาะฐานนิ้วก้อย อาการพวกนี้นะครับเกิดจากการบาดเจ็บที่บริเวณข้อมือครับ โดยมันจะบาดเจ็บเนี่ยเกิดได้หลายโครงสร้างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวข้อก็ได้ ตัวเส้นประสาทก็ได้ ตัวกล้ามเนื้อ เกิดการกดทับที่เส้นประสาท หรือตัวหลอดเลือด หรือแม้กระทั่งตัวข้อที่เป็นเยื่อหุ้มของข้อเนี่ยก็มีการบาดเจ็บที่บริเวณข้อมือได้ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการจัดการอาการปวดจากข้อมือบริเวณนิ้วก้อย แล้วก็อาการชาจากเส้นประสาทที่บริเวณนิ้วก้อยด้วยตัวเองแบบนี้กันครับ อาการปวดที่บริเวณข้อมือเนี่ยจริงๆ ถ้ามันเกิดที่บริเวณข้อมือเลยเนี่ยก็จะเป็นข้อต่อที่บริเวณข้อมือก็ได้ครับ หรืออาจจะเป็นกล้ามเนื้อที่บริเวณข้อมือก็ได้ หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์มาจากกล้ามเนื้อที่บริเวณแขนตรงนี้ก็ได้ ดังนั้น Anatomy ที่เกี่ยวข้องกับอาการปวดที่ข้อมือเนี่ยก็คือกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงนี้ครับ เวลาที่เรายกแขนขึ้นมา ทางด้านเนี่ยนะเขาเรียกว่าอะไรท้องแขนอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือหลังมือใช่ไหมเราจะมาดูตรงนี้ แล้วเขาจะทำหน้าที่ในการกำมือ 4 นิ้วนี้นะฮะแค่ 4 นิ้วนี้เท่านั้นนะครับ โดยกล้ามเนื้อมัดนี้จะเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ยาวไปเลยนะครับ แล้วก็จากกล้ามเนื้อมัดนี้จะมีกล้ามเนื้อที่ใช้ในการพลิกคว่ำมือ แล้วก็ส่วนตรงฝ่ามือจะมีกล้ามเนื้อในการบีบมืออุ้งมือเข้ามาแบบนี้ ทีนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวกระดูกที่มันขึ้นไป ตัวกระดูกเนี่ยมันจะมีอยู่2ท่อนนะครับ ท่อนหนึ่งเราเรียกว่า radius ท่อนหนึ่งเรียกว่า ulna ซึ่งตัว ulna นี่จะอยู่ข้างใน ก็คือถ้าเราเอามือวางแบบนี้ ulna จะอยู่ชิดลำตัว แต่ว่า radius จะอยู่ข้างนอก ทีนี้ตัว ulna เนี่ยเป็นตัวพระเอกเลย เพราะว่ามันจะมีข้อต่อที่มันจะต่อกับบริเวณข้อมือหรือกระดูกข้อมือที่บริเวณฝ่ามือนะครับ กระดูกข้อมือจะอยู่ต่อจากกระดูก ulna ขึ้นไป หลังจากนั้นจะเป็นกระดูกนิ้วมือครับ ทีนี้ตัวบริเวณกระดูกฝ่ามือเนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ดังนั้นจะมีกล้ามเนื้อ3ตัวก็คือในการงอนิ้วนะครับ ในการคว่ำหงายอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ในการหนีบมือเข้ามา กล้ามเนื้อพวกนี้จะถูกเลี้ยงด้วยเส้นประสาทที่มาจากมือเหมือนกันนะครับแล้วก็จะยาวมาตรงนี้ถ้าเผื่อกล้ามเนื้อเนี่ยมันเกิดเกร็งหรือว่าเราเกิดไปกระดูกหักนะฮะหรือว่าโดนกระแทกโดนตีหรือโดนมีดบาดรวมไปถึงบริเวณข้อมือเนี่ยเกิดการบาดเจ็บเนี่ยก็จะทำให้เส้นประสาทตรงนี้มันเกิดการบาดเจ็บแล้วจะทำให้นิ้วมือเราเนี่ยผิดรูปได้นะครับผิดรูปในลักษณะนี้นะครับก็คือในกรณีที่เราแบบอยากให้คนไข้เนี่ยเหยียดมือคือปกติเราจะเหยียดแบบนี้ใช่ไหมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่ผิดปกติเขาจะเป็นอย่างนี้ครับสองนิ้วเนี่ยมันจะงอแบบนี้เราเรียกว่าคอแฮนเลยมันเหมือนกรงเล็บขึ้นมาเลยโดยที่เขาไม่สามารถจะเหยียดข้อตรงกลางนี้ได้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีการบาดเจ็บของเส้นประสาทตรงนี้ครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราสามารถมองได้หรือเห็นได้จากคนที่มีปัญหาเรื่องเส้นประสาทตัวนี้บาดเจ็บครับอีกกลุ่มหนึ่งที่เราสามารถดูได้เลยก็คือบริเวณกล้ามเนื้อเนี่ยเนินเศรษฐีนะฮะเวลาเราไปดูลายมือหมอดูเนาะเขาจะชอบพูดใช่ไหมแต่เนินเศรษฐีนี่อยู่ฝั่งขวาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอีกเนินหนึ่งเหมือนกันถ้าเผื่อเส้นประสาทตรงนี้มันบาดเจ็บนะไอ้เนินเล็กตัวนี้ครับมันจะลีบเหมือนกันนะครับแต่ก่อนตอนที่ผมสอน medial nerve หรือว่าผังผืดและเส้นประสาทที่บริเวณข้อมือเนี่ยมันจะเป็น medial nerve medial nerve นี่จะเลี้ยงมาทางนิ้วโป้งถ้านิ้วโป้งมันลีบเนี่ยสงสัย medial nerve แต่ว่าถ้าเป็นที่บริเวณฐานของนิ้วก้อยนะฮะตรงนี้ลีบเนี่ยเราก็จะสงสัย ulnar nerve นะครับทีนี้เรามาดูวิธีการเช็คในกรณีที่มีการบาดเจ็บที่บริเวณข้อมือบริเวณฐานนิ้วก้อยนะครับแบบง่ายๆกันนะครับถ้าเกิดมีการเจ็บที่ข้อมือจากเอ็นที่บริเวณข้อมือหรือว่าข้อต่อข้อมือหรือกล้ามเนื้อก็ตามนะถ้าเราทำแบบนี้จะรู้สึกเจ็บเนาะใช้มือนะครับวางลงไป บนเบาะแบบนี้แล้วเราก็ข่มออกแรงข่มลงไปแล้วศอกตึงๆอย่างนี้เลยนะข่มออกไปแล้วก็กดลงไปที่บริเวณ ข้อมือทางด้านนอกนะครับก็คือตรงนิ้วก้อยตรงนี้ออกแรงตรงนี้นะครับถ้าเรารู้สึกเจ็บแป๊บขึ้นมาเนี่ยให้สงสัยว่าน่าจะเป็นปัญหาจากตัวข้อมือทางด้านนอกตรงนี้เลยครับถ้าเรากดลงไปแล้วเกิดการเจ็บปวดเนี่ยสงสัยว่าน่าจะมีปัญหาที่บริเวณข้อต่อตรงนี้นะครับวิธีการดูแลคือพักการใช้งานนะครับรวมไปถึงการที่เราเจออาการลีบหรืออาการผิดรูปของนิ้วพวกนี้จะแสดงให้เห็นว่าอาการของ ulnar nerve หรือว่าเส้นประสาทที่เลี้ยงบริเวณนิ้วก้อยเนี่ยได้รับบาดเจ็บค่อนข้างเยอะครับดังนั้นในการรักษาก็จะใช้เวลามากขึ้นด้วยนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อและลดอาการตึงของเส้นประสาทด้วยตัวเองกันครับเดี๋ยวผมจะสอนให้นะเราจะเริ่มนวดตั้งแต่บริเวณนี้เลยนะใต้ศอกลงมาเพราะว่ามันเป็นจุดผ่านของเส้นประสาทแล้วเป็นกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับบริเวณนิ้วมือนะครับอุปกรณ์ที่ใช้นวดแน่นอนครับเราก็จะใช้ครีมเนาะหรือว่าบาล์มหรือว่าครีมนวดทั่วไปได้เลยนะครับใครที่ชอบร้อน ก็ใช้สูตรร้อนใครที่ชอบเย็นๆก็ใช้สูตรเย็นนะแล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับก็ให้วางมือลงบนหมอนในลักษณะนี้นะครับแล้วก็ทาครีมเนาะบริเวณที่เราต้องการนวดแล้วเราก็เน้นเราจะเน้นเนี่ยเห็นรอย ย่นของข้อศอกตรงนี้เนาะพับศอกเนี่ยเราเลื่อนขึ้นมาตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ไล่ขึ้นไปถึงบริเวณข้อมือส่วนนี้ก็พอนะแล้วมันจะมีกล้ามเนื้ออยู่แถวๆนี้เท่านั้นเองนะนี่คือตัวกล้ามเนื้อนะครับเราอาจจะเริ่มจาก stroking เบาๆอย่างนี้ก่อนก็ได้นะลูบไปก่อนลูดลูดลูดก่อนนะ จะลูดแบบนี้ลูดไปตามปลายมือเลยแบบนี้เลยจะได้ถนัดนะครับใครจะลูดแบบนี้มันลำบากเนาะลูดแบบนี้เราจะใช้มือได้ง่ายขึ้นนะครับ ลูดไปก่อน สัก10รอบนะครับเวลาลูบเนี่ยจะสไลด์จากแบบ ทีละชั้นก็ได้นะชั้นแบบแค่ผิวๆก่อนหรือว่าจะลงลึกถึงกล้ามเนื้อเลยแล้วแต่ถนัดเลยนะครับแต่ผมแนะนำว่าค่อยๆทำนะ ครั้งแรกๆเนี่ยเบาๆก่อนครั้งหลังๆครั้งที่3ที่4ที่5ไปจนถึงครั้งที่10เนี่ยเน้นหนักขึ้นหนักขึ้นครั้งที่10แน่นๆเลยนะฮะ โอเคไหมแล้วมือนะก็วางลงบนหมอนหรือว่าจะยืดนิดนึงจะทำให้มีอาการตึงมากขึ้นนะครับ stroking ไปก่อน10ที10ทีนะครับถ้าใครรู้สึกว่า โดนจุดไหนที่มันตึงหรือว่ามันเกร็งเราก็เน้นตรงจุดนั้นเพิ่มขึ้นนะครับ โอเค ต่อไปนะครับเราจะทำการเน้นที่บริเวณกล้ามเนื้อนะกล้ามเนื้อมันจะมีแค่นี้เองนะผมไม่ได้วาดรูปให้ให้ดูนิ้วมือผมนะก็จะ ลากมาอย่างนี้เลยครับลากมาถึงนี่ดังนั้นเวลาเรานวดเราก็เน้นเข้าไป กดลงไปให้ลึกนิดนึงนะครับ บางคนเนี่ยกดแรงหน่อยเนี่ยมือขยับเลยเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อครับเนี่ยเห็นไหมฮะ พอผมนวดปุ๊บเนี่ย อันนี้คือผมไม่ได้ขยับมือนะ สังเกตเห็นไหมฮะมือเนี่ยกำเพราะว่ามันเป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อทั้งหมดเลยนะครับเป็นเอ็นที่ไปเลี้ยงมือเนาะ จุดที่มักมีการอักเสบหรือมีอาการตึงเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ครับตรงที่นิ้วโป้งผมกดเนี่ยนะครับถ้ากดแล้วมีอาการตึงร้าวเนี่ยให้เน้นตรงนั้นนะครับอาจจะกดค้างเลยก็ได้นะครับกดค้างนับ1 2 3 4 5แล้วผ่อน แบบนี้สมมุติว่าถ้าใครแบบว่า มือซ้ายมันไม่ถนัดเนาะเพราะว่าปกติเราถนัดขวาเราจะใช้มืออีกข้างช่วยเช่นแบบนี้ ลงไปเลยนะครับใช้แขนนะบริเวณนี้ ช่วงนี้นะครับจะใช้ศอกมันจะเจ็บไปเนาะถ้าใช้ศอกก็ได้นะแต่ว่ามันจะเจ็บนิดนึงใช้แขนนี้ดีกว่านะครับกดลงไปตามลายที่ผม ให้ดูไปตอนแรกนะครับ นี่ก็จะตึงมากนะครับหมอนอาจจะยวบไปหมอนยวบไปให้มันแข็งกว่านี้นิดนึงนะ อันนี้หมอนมันยวบไปนิดนึง หมอนแข็งให้มันวางแขนได้จะดีนะครับขึ้นลง 3-5 รอบถ้าเจอจุดไหนที่มันตึงเราก็เน้น นะครับสมมุติว่าเจอจุดที่ตึงแล้วเอาเน้นหน่อยอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ไล่ไปจนถึงฐานของข้อมือเลย นะครับถึงฐานของข้อมือเลยแถวนี้เรายังนวดได้นะครับแถวนี้ก็ยังนวดได้จริงๆก็นวดได้หมดแต่ว่าจุดที่เป็นเอ็นจริงๆเรานวดเบาๆก็พอนะครับ แบบนี้ จะเห็นว่าเราจะนวดไล่จากกล้ามเนื้อส่วนบนก่อนเนาะเสร็จแล้วมาดูที่ฝ่ามือบ้างครับต่อมาที่บริเวณฝ่ามือนะครับกับข้อมือนะเราก็เหมือนเดิมเลยลงครีมก่อนนะครับ ได้ครีมแล้วเราก็ นี่ลูบไปอย่างนี้เลยนะครับ มันจะอยู่บนกล้ามเนื้อแล้วตอนนี้ผมทำบนกล้ามเนื้อแล้ว จริงๆกล้ามเนื้อจะอยู่ที่บริเวณฝ่ามือเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่จะเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กๆดังนั้นการนวดไม่ต้องกดแรงครับมันจะถึงกระดูกเลย <laughs> เพราะมันจะผ่านกล้ามเนื้อมัดนั้นไปง่ายมากนะครับ เราจะเริ่มจากกล้ามเนื้อที่บริเวณฐานนิ้วก้อยนะครับเนี่ยหมุนเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ อาการชาเนี่ยถ้าเผื่อว่าคนที่มีอาการปวดมันอาจจะเกิดอาการชาได้ในระหว่างที่เรานวดด้วยแล้วก็เวลาชาเนี่ยนอกจากชาที่ฝ่ามือบริเวณนิ้วก้อยกับนิ้วนางแล้วมันยังชาหลังนิ้วก้อยด้วยตรงนี้นะ ตรงนี้ชาด้วยนะครับในคนที่มีอาการ ชาจากเส้นประสาท ulnar nerve ตัวนี้แหละนะ ทีนี้ตรงนิ้วโป้งต้องนวดไหมนวดเหมือนกันครับแล้วก็กดเบาๆนะครับเหมือนกันเลยทั้งสองฝั่ง นี่ เขาเรียกอะไรนะใคร รู้ว่าเขาเรียกอะไรก็คอมเมนต์ไปข้างล่างหน่อยนะครับ ผม ไม่แน่ใจหรอกผมเรียกเนินเศรษฐีนะผมเป็นดูหมอดูบ่อย <laughs> อ่ะทีนี้บริเวณซอกของนิ้วมือหรือว่าระหว่างนิ้วเนี่ยฮะเราสามารถจะกดคลึงเข้าไปได้นะครับกดคลึงเข้าไปได้นะครับกดถ้ามันเล็กมากนะกดค้างไปเลยแบบนี้นะฮะกดค้างอย่างนี้นี่ก็ช่วยได้นะครับแต่ละซอกเนี่ยก็เป็นตัวที่เส้นประสาทเอาหน้าเนิร์ฟมาเลี้ยงเหมือนกันนะครับก็กดกระตุ้นได้นะครับ แต่เราจะเน้นจริงๆอ่ะก็คือนิ้วก้อยกับนิ้วนางนิ้วนางนี่ครึ่งทางด้านนอกนะจริงๆเขาไม่ใช่ทั้งสองอันหรอกแต่มันจะครึ่งทางด้านนอกนะครับ ถ้าด้านฝ่ามือเนาะนี่แล้วเราเสร็จแล้วสมมุติว่าเสร็จแล้วเราก็ลูบหน่อยลูบหน่อย นี่เท่านี้เองครับ นะครับ หลังจากที่เรานวดพอประมาณแล้วนะเราจะใช้เวลาแต่ละจุดเนี่ยประมาณสักจุดละ 2-3 นาทีฝ่ามืออีกสัก3นาทีนิ้วมืออีกสัก3นาทีนะครับเสร็จแล้วเราอย่าลืมยืดด้วยวิธีการยืดยืดอย่างนี้นะฮะเหยียดแขนไปตรงๆแล้วเอามือนะจับเข้ามาแล้วดึงเข้ามาแบบนี้ก่อนแล้วบิด เข้าไปทางด้านนอกแบบนี้นะครับ นี่ฮะปุ๊บแล้วบิดอย่างนี้ เอามือจับอย่างนี้ จะตึงค้างไว้นับ1ถึง20นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20แล้วพัก แล้วทำใหม่นะครับ3เซตนะปุ๊บ บิด อย่างนี้นะครับ นิดนึงแต่ถ้าใครที่แบบเจ็บตรงบริเวณข้อมือตอนที่เทสแล้วกดนะ วิธีการยืดตรงนี้ทำเบาๆอย่าทำแรงนะครับเอาแค่รู้สึกตึงๆก็พอนะครับแต่ถ้าใครที่เป็นจากกล้ามเนื้อมันตึงมันเกร็งเนี่ยยืดได้เยอะเลยและทำได้เยอะเลยโอเคนะ ต่อไปนะครับบริหารอีกนิดนึงนะวิธีการนะให้มือนั่งตรงๆแบบนี้นะมือเนี่ยแบบนี้เลยแล้วก็มือประกบกันนะครับตั้งขึ้นมาเหมือนพนมมือแบบนี้แล้วกดลง กดลงแบบนี้นะครับในกรณีที่เป็นเส้นประสาทแล้วก็กล้ามเนื้อเนาะแต่ถ้าใครที่เป็นข้อนะในช่วงที่มันอักเสบมากๆหรือมีการปวดมากๆมีอาการบวมด้วยเนี่ยจากข้อมันเคลื่อนมันหลุดหรือข้อหักเนี่ยการทำท่านี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงควรทำภายใต้การดูแลของนักกายภาพก็จะดีนะครับเพราะว่าถ้าเราไปทำหรือดัดแรงๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ปวดมากขึ้นก็ได้นะครับ สุดท้ายนะครับเราจะบริหารในการดึงตึงเส้นประสาทให้มันมากขึ้นนะวิธีการให้ทำมืออย่างเงี้ยนะเหมือนโอเคเลยมือแบก่อนนะเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะจับกันอย่างเงี้ยปุ๊บ แล้วก็กลางนิ้วอื่นๆปุ๊บทีนี้ยกแขนขึ้นมาประมาณนี้นะฮะ90 องศาแล้วบิดข้อมือนะบิดข้อมือมันจะตึงที่บริเวณนิ้วก้อยแล้วครับบิดข้อมือแค่นี้นะแล้วก็เอาเหมือนทำใส่แว่นอย่างเงี้ยนะแล้วค้างไว้ นะครับ นับ1ถึง20นะครับหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะครับแบะศอกออกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วก็วางลงกลับมา ทำอย่างนี้ก่อนนะประมาณสัก 3-5 เซตนะครับแค่นี้เอง นะครับนึกได้ก็ทำนะครับก็จะทำให้เส้นประสาทที่มาเลี้ยงที่บริเวณข้อมือเนี่ย มันคลายออกแล้วก็เบาขึ้นด้วยครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อนะแล้วอย่าลืมเอาไปใช้วิธีการยืดเส้นประสาทร่วมด้วยนะครับในกรณีที่มีการบาดเจ็บที่เส้นประสาทรวมกับการอักเสบของกล้ามเนื้อแต่ในกรณีคนที่แบบเวลาเรา test โดยการกดหรือว่าเวลาเรา test โดยการนวดหรือจัดกระดูกที่บริเวณข้อแล้วมันบวมหรือมีปัญหากระดูกหักแล้วข้อมันติดหรือรวมไปถึงการบาดเจ็บที่บริเวณข้อที่ข้อมันเคลื่อนพวกนี้นะครับควรจะต้องทำกับนักกายภาพบำบัดนั้นจะช่วยได้ดีเนาะเพราะว่าตัวนี้มันจะลึกแล้วก็จะหายได้ยากกว่าตัวเส้นประสาทกับกล้ามเนื้อเองเลยอีกอันนึงคือถ้ามันเป็นกลุ่มนี้กลุ่มที่เป็นข้อเนี่ยแนะนำให้ใส่ support ในช่วงแรกเนาะก็คืออาจจะต้องใส่เฝือกอ่อนเพื่อช่วยนะฮะในการให้โครงสร้างมันดีขึ้นก่อนอาจจะใช้เวลาสักประมาณเดือนนึงอย่างเงี้ยนะครับแต่พอมันเริ่มดีแล้วนะอาการปวดลดลงแล้วเริ่มขยับข้อมือได้ดีแล้วต้องมาบริหารท่าพวกที่สอนวันนี้นวดด้วยดัดด้วยเพื่อจะทำให้ mobility หรือข้อมันแข็งแรงขึ้นและจะกลับไปใช้งานได้ปกติครับสำหรับท่านใดที่ทำแล้วอาการเป็นยังไงอย่าลืมมาเล่าให้กันฟังด้วยนะข้างล่างใต้คอมเมนต์นะครับขอบคุณที่ติดตามครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้พวกเราครับส่วนใครที่ทำแล้วไม่ดีนะรู้สึกว่าเจ็บปวดมากกว่าเดิมนะครับแนะนำให้พบนักกายภาพบำบัดนะครับจะได้วางแผนการรักษาที่ถูกต้องเหมาะสมและตรงจุดต่อไปครับสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอยากจะปรึกษาทางกายภาพบำบัดสามารถ add ไลน์ได้ที่ Line แอดของเรานะครับ @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic @bunditclinic ครับ หรือว่าสามารถ inbox เข้ามาใน Facebook Fanpage ของเราก็ได้นะครับ ที่บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับ สามารถติดตามคอนเทนต์ทั้งแบบวิดีโอและแบบข้อความได้ที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งใน YouTube Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคอนเทนต์การดูแลตัวเองแบบนี้บ่อยๆนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากรักษาทางกายภาพบำบัดสามารถโทรนัดหมายได้ที่หมายเลข 0853699977 ครับ 0853699977 ครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ